เราอยู่กับรายการ The Practical Original ครับ ถ้าเราอยากจะทำงานบริษัทอสังหาริมทรัพย์สักบริษัทหนึ่ง เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาต้องการคนแบบไหน แล้วถ้าเราอยากจะทำงานกับเขาจริงๆ เราก็คงอยากรู้ใช่ไหมครับว่าเราจะเข้าไปได้ยังไง วันนี้ผมอยู่กับ Origin Property เดี๋ยววันนี้เรามาฟัง เอช อาร์ เขาดีกว่าว่าถ้าจะทำงานที่นี่หรือถ้าจะสมัครงานที่นี่ต้องทำยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณบิ๊กครับ
สวัสดีครับผม ผมขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผมชื่อนายธนพล โรจน์ทินกรนะครับ ชื่อเล่นชื่อบิ๊กก็ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง Human Resource Director นะครับ ปัจจุบันก็เป็นผู้อำนวยการสายงานทรัพยากรบุคคลนะครับ ก็ดูทั้งบริษัทแม่ holding นะครับ แล้วก็โฟกัสที่บริษัทลูก ตอนนี้ก็เป็นบริษัท Origin Condominium ครับผม เป็นพอร์ตที่ใหญ่ที่สุด
เราก็ต้องมาคุยกับคนที่เขารู้จริงว่าถ้าจะทำงานกับที่นี่จะต้องทำยังไง
ถ้าคนที่อยู่ภายนอกนะครับจะมองว่า Origin เนี่ยเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แต่จริงๆแล้วมันเป็นความหลากหลายของทางธุรกิจที่เรามีการ diversify ผมยกตัวอย่างก่อนเลย ตอนนี้น่าจะเป็นเทรนด์การแปลงคอนโด มาเป็นโทเค็นหรือมาเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่ได้รับการอนุมัติจากทางกลตนะจุดเนี้ยก็เป็นจุดหนึ่งละที่มองเป็นเรื่องของ innovation แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็ที่ที่จะเป็นเทรนด์ของ aging society ที่มองนะครับก็เป็นเรื่องของ Origin Healthcare ใครจะรู้ว่าคนที่ทำพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทั้งแนวสูงและแนวราบจะมาทำเรื่องของ healthcare ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความงามเรื่องของ rehab clinic เรื่องของการทำทันตกรรม
เรื่องของ Music
ใช่ครับ
Origin ทำด้วยเหรอฮะ
ถูกต้องครับเรามองว่าเราเปิดโอกาสเปิดเปิดโอกาสแล้วกันก็การร้องเพลงเป็นถือเป็นการเครียดแล้วก็พี่พี่โด่งนะครับกลุ่ม ซี อี โอ ของเราก็ชื่นชอบของการร้องเพลงนะครับพอชื่นชอบการร้องเพลงเนี่ยแกก็เลยคิดว่าเอ๊ะลูกๆแกพนักงานที่ณณปัจจุบันตอนนี้มีอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าท่านนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะ
ครับ
เป็นช่องทางหนึ่งให้เข้ามาประกวดคลายเครียดในการร้องเพลงอะไรเงี้ยครับก็เราก็มีสร้างณณปัจจุบันเนี่ยมีการเปิดตัวนะครับก็ออกไปหลายซิงเกิลละว่าจะเป็นเรื่องของน้องวลิน่าแล้วก็ล่าสุดจะเป็นเพลงของน้องเนยนะครับเรื่องของเป่ายิงฉุบ
ถ้าออกคอนแต่ช่วยบอกรักฉันก่อนได้ไหม ยันยินยาวยินยาวยันยินยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ถ้าออกกันไกลฉันกลัวจะแพ้ลงรักจะก่อนใคร
พูดง่ายๆเรามี internal ศิลปิน
ใช่เยอะมากเลยครับ
เรามีความเป็นศิลปินอยู่ในองค์ในในองค์กรอยู่แล้วก็ทำไมไม่ทำเป็นธุรกิจไปซะเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราต้องดูแลเรื่องคนการรับคนแล้วธุรกิจ
ครับผม
มีความหลากหลาย diversify เยอะๆอย่างนี้ความท้าทายมีไหมครับ
แน่นอนครับก็เป็นเรื่องของความท้าทายในการที่เราต้องหาบุคลากรให้ fit in กับหนึ่งคือ culture ของเราก่อนนะครับกับดี
ครับ
เอ็น เอ ของเราก่อน ลำดับที่สองก็ต้องไป fit in กับตัวของกลุ่มธุรกิจนั้นก็จะค่อนข้างมีความท้าทายนะครับก็จะมี การดีไซน์ในการ recruit หรือในการสรรหาเนี่ยค่อนข้างหลากหลายนะครับเพื่อให้เป็นเชิงรุกแล้วก็ทันเทรนด์ต่อโลกณปัจจุบันด้วยนะครับว่าเอ๊ะเราจะต้องมีดีไซน์คำถามในรูปแบบไหนให้เหมาะกับ culture ของตัวเรานะครับแล้วก็ ออกแบบรูปแบบคำถามในเชิงเทคนิคให้เหมาะสมกับกลุ่มธุรกิจก็ค่อนข้าง ลำบากแล้วก็ท้าทาย แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่สนุกเพราะว่าเราต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ให้มองว่า Origin เนี่ยเป็นองค์กรที่ลักษณะ innovation และ creativity ออกไปเรื่อยๆครับ
ถ้าวันนี้มีคนสนใจอยากจะมาทำงานกับ Origin
ครับ
เขาควรจะต้องเริ่มต้นยังไงดีครับ
เป็นสิ่งแรกเลยนะครับ อะไรที่จะเป็นตัวแทนเราในการสื่อเพื่อให้กับทางบริษัทรับทราบ ผมมองว่าผมจะให้ความสำคัญในเรื่องของตัว เรซูเม่ หรือว่า ซี วี นะครับ แล้วก็ทาง เอช อาร์ เนี่ยก็จะมี ให้ความใส่ใจในรายละเอียดนะครับ อาจจะไม่ต้องทำถึงขนาด over แต่ว่าต้องทำให้ละเอียดถูกต้องบอกข้อมูลครบถ้วนแล้วก็ hit to the point ให้มากที่สุดนะครับ
เกรดไม่ดีสถาบันไม่ดังแต่อยากสมัครงานที่นี่หลายคนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ยังต้องดูเกรดดูสถาบันอยู่หรือเปล่า
ไม่มีครับ เพราะว่าที่นี่ค่อนข้าง diversify และหลากหลายนะครับ ก็เรามองที่เรื่องของ result orient มากกว่า ถามว่ามีมีส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่า
ครับ
ในแต่ละแง่งานในฟังก์ชันงานที่ต่างกันอย่างเช่นว่าใน Origin เนี่ยแน่นอน ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ว่าจะมีสาขา Engineer เราก็ต้องดูว่า Engineer เนี่ย top gear เนี่ยเรามีกี่กี่มหาลัย แล้วก็มหาลัยเนี่ยอยากการันตีเกรดขั้นต่ำเพราะว่าที่เราต้องอิงตัวเกรดเฉลี่ยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นตัวแทนของว่าในสมัยที่คุณยังเป็นนักศึกษาหน้าที่คุณที่ต้องทำให้ดีที่สุดคือเรียน
ครับ
ผลการเรียนเนี่ยจะเป็นกระจกสะท้อนกับตัวคุณเองเลยว่าอ๋อแสดงว่าคุณสามารถรับผิดชอบหน้าที่ได้ดีที่สุด เราไม่ได้ต้องการเกรดสูงเพื่อที่จะมองว่าคนนี้คือคนเก่ง แต่เราจะมองว่าเขามีความรับผิดชอบ และเขาเป็นคนดีในหน้าที่ของเขา
อืม
เราสามารถเราต้องการคนแบบนี้นะครับเพื่อที่จะมาพัฒนาต่อในองค์กร เรามองเรื่องของผลการปฏิบัติงาน ประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน แล้วก็ส่งผลไปถึงประสิทธิผล
บางทีเด็กมักจะรู้สึกว่าการเปลี่ยนงานบ่อยอ่ะมันจะทำให้บริษัทไม่อยากรับเราแน่นอนเลย ซึ่งเขาอาจจะมีเหตุผลของเขานะว่าการเปลี่ยนงานของเขาอาจจะเขาไปเจอโชคไม่ดี
ครับ
ไปเจองานที่ไม่ชอบ
ครับ
ทาง Origin ในฐานะที่เราเป็น เอช อาร์ Origin ถ้ามันมีคนที่โปรไฟล์อาจจะเปลี่ยนงานเป็น job hopper เนี่ยเรารู้สึกยังไงครับ
อ่าผมมองว่าจริงๆแล้วเราเข้าใจเราเข้าใจเขานะครับ เพราะว่าหนึ่งคืออย่างตัวผมเองก็เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับผมก็เข้าใจว่าคนที่มีการเปลี่ยนงานบ่อยเนี่ยเขาคงมี
ครับ
state of the life ที่แตกต่างจากเรา เราก็อาจจะต้องเรียกมาคุย ถ้าสมมติว่า pre qualification pre qualification มีกว่าตรงตรงตามที่เราต้องการนะครับ ผมว่าเราเปิดโอกาสให้เขาคุย เพื่อที่จะสอบถามว่าจริงๆแล้วที่เขามีการเปลี่ยนงานบ่อยอย่างเงี้ยเพราะอะไร เพราะว่าในอีกมุมหนึ่งครับดรผมมองว่าคนที่สามารถเปลี่ยนงานบ่อยได้ หรือหรือว่าพนักงานที่สามารถเปลี่ยนงานบ่อยได้ ผมมองว่าจริงๆแล้วเขามี potential
เพราะมีคนรับเขานะ
ถูกต้องครับแล้วแสดงว่าเขามี potential เนี่ยในตัวเขาแสดงว่าเราถ้าเราได้คนมาแบบเนี้ย ผมจะเปลี่ยนมุมกลับกันคิดว่าพอเราได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยทำยังไงเราต้อง retain เขาให้อยู่กับเรา
ในฐานะที่เราผ่านการดูแลคนมา
ครับ
ก็เยอะ แล้ววันนี้เราดูแลคนถึงสี่พัน
ครับ
เนี่ยอยากจะฝากแง่คิดอะไรให้กับพวกเขาบ้างดีครับ
ครับ ก็แง่คิดที่ผมอยากจะฝากในเรื่องของการเปลี่ยนงานเนาะอาอาจจะให้ดูเรื่องของช่าง ผลประโยชน์โดยรวมทั้งหมดผลประโยชน์นี้อาจจะไม่ได้มาในรูปของตัวเงินนะครับให้เราดูด้วยว่าสิ่งที่เราไปแล้วเนี่ยเรามีโอกาสเติบโตในองค์กรเขาหรือเปล่านะครับ
ครับ
career path เราเป็นไง total overall benefit เราเป็นยังไง ไม่อยากให้น้องๆโฟกัสแต่เรื่อง ของเงินเงินทองทองนะครับ ก็อยากจะให้น้องๆโฟกัสถึงเรื่องว่าเขาเปิดโอกาสเขาเน้นเรื่องของการพัฒนาบุคลากรไหม เราไปเรียกเงินเดือนเขาเยอะ พอเราเข้าไปเสร็จปุ๊บ เขาใช้งานเราอย่างหนักเลย แต่ไม่มีเปิดโอกาสในการพัฒนาให้ตัวเราเลยกลายเป็นว่าน้องๆก็จะมีรู้แค่มิติ
อืม
จำนวนมิติน้อยมาก ซึ่งต่างจากทาง Origin Origin เนี่ยให้การให้ความสำคัญในการพัฒนาบุคลากรเพราะว่าเราถือชั่วโมงการอบรมเนี่ยแล้วเราอะไรกับทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานด้วยนะครับแล้วก็จับมาเป็น เค พี ไอ ของหน่วยงาน เอช อาร์ ทั้งหมดเลย ก็อยากให้น้องๆมองอย่า fix ที่ตัวเรื่องของผลประโยชน์เป็นหลัก ให้ fix เรื่องของว่าไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ career path เพื่อนร่วมงาน culture เรา fit in กับมันไหมผมไม่อยากให้ไปหนีเสือแล้วเป็นปะจระเข้จะเป็นลักษณะแบบนั้นครับ